สบายทุกคนมันอิกใจสีผ้านมาเบ่งอันต้นอันมากอันลูกเดือยด้อยู่บานเจ้าอันต้นมากลูกเดือยที่เห็นคนไทยเขาเจ้ากินเจ้าอยากหูวิธีกินกันว่าเขาเจ้ากินจังไหนฝั่าเจ้าคือมีหลายคักเลยในต้นนี้นะกินจังไหนเนาะมแม่ต้นแล้วเดียวกันบ่อวันเท่าไรอันนี้คืออันแนวนีอันนี้หักนั่นนึงอันนั้นอันนั้นอบ่อมูแม่ต้นแบบนี้บ่อหมูแม่ต้นแบบนี้บ่อที่เขากินกันมันจะลายจั่างนี่วนอันนี้จะเป็นแบบนี้ อยู่นี่ก็มีตรงไหมที่มันต้นแบบนี้ว่าที่เขากินนะมันมีน้ำอันนี้แบบเป็นทรงมีน้ำนี่ตนน้นใหญ่ให่มีหลายแหงเ็ดกินจังใดบอกนะเผื่อว่ามหนาสิลองกินบุงมันมีหลายแหงเลยแหละอยู่บ้านข่อยนะแต่ละต้นนี่คือแบบนี้นี่ยู่ในนาข่อยนี่มีหลายหลายแต่ละตน้ตนโคตรต้นใหญ่เพราะข่อยมันมันมีแต่ตัดถิมยังเดียวมออกมาโคตรหลายแถวนีงกันเป็นโดงเลยนี่ทถานี้โคตรมีหลายเลยครับตัดถิมยังเดียว เพราะว่าเขาชิเขาบูวิธีกินมันไงโอ้โคต้นใหญ่จะคือต้นใหม่เลยต้นใหญ่ครับทุกคนคือต้นใหม่เลยออันนี้ตัวไอ้ตัวควายมาถาดินใส่อืมแต่ละต้นโคต้นใหญ่มุกไหอ้หบพิพาสต้นต้นหนันเด้ออุคือต้นใหม่เลยไหมทุกคนแต่ละต้นนี่คือโคตใหญ่บ่ราะมันเขาอันนี้ว่าไปกินเหนไง ต้นใหญ่คักเลยเพียงหัวเาเลยเหลือหัวอีกว้ยขึ้นใหญ่เลยต้นหนานอีกโอ้ยห,หันกันคือกันต้นหนานก็โคตรต้นใหญ่ต้นนี้ก็โคตรใหญ่นี่ใคยเห็นแบบว่าวอยู่ในเฟซบุ๊กในติ๊กต็อกเห็นแล้วก็เจ้าจกินหัวมันต้นอันนี้จักเลยต้นใหญ่แท้วะ <c oughs> อุ๋ยเอาก๊กมันจะถ่ายถ่อขาก๊กมันสิถ่อขาเลย <c oughs> น,น,มมน,นังคํานังมุดกระหองยังหยั่งอุ้ยแต่ละต้นโคต้นใหญ่เลยทุกคนก็แหงยูห่มตอนฝอนตกยูห่มก็ไดตอนฝนตกเพราะว่าแต่ละตละ้ตน,นีโคต้นใหญ่ งานอยู่ฝุ่นกันอืมคือว่ามีหลายคักเลยแหละทุกคนมีหลายแบบหลายแห้งเลยเห็นนั้นบางคนนี่กับมันกินหมากมันบางคนนี่ก็กินน้นก๊กมัน,นกินต้นมันต้นใหญ่บางคนกินหามากบางคนก็กินน้นต้นมันค่อยเห็นนะ <c oughs> ตะว่าคอยฮักมูวิธีกินอยูบาลาล้คอยเขาบุกินกัน โอ้หมักไฟหมักไฟี่มันกินแล้วไปจกักหม,มักไฟนี่หวานปาไปจักดิกินบ้างแต่หมักไฟอันกินบ้างทุกคนบ่อก่ามันหวานเราไปจักเดี๋นี่ไม่ต้นอันนี้แถวนี้เต็มเลยคีอใส่กามีอืมนสมบักคักเลยหมักไฟ ตแมแห้งต้นนี้จะพูว่าหวานไปกันเลหมักไปนี่นี่อ้าวทุกคนพวกมันมันจืบหวานบ่ะเฮ้ออันนี้คือจังชิบหวานนี่ไหมที่มึงมันอยู่บนแจงสักวางพี่ อืมโคตรหวานหวานค่ักแ็แล้วใช้บังใกตใส่ข้างในมันอุ้ยตกสัมมันบวกลกัดเนะี่ยหวานหวาน Uh huh. เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจทุกคนเวลาไปบ๊ายบาย